ผู้แทนราษฎรก็ได้นัดหารือผู้ที่เสนอร่างพรบนิรโทษกรรมแล้วก็ร่างพรบปรองดองที่ค้างการพิจารณาในสภาผู้แทนราษฎรรวม 6 ฉบับในวันพรุ่งนี้นะครับในขณะที่คณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมรัฐบาลหรือว่าวิปรัฐบาลก็ได้แถลงยืนยันครับที่จะให้ผู้เสนอร่างพรบนิรโทษกรรมขอมติที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรถอนร่างกฎหมายทันทีหลังวุฒิสภาส่งคืนครับ
มีมติ
วิปรัฐบาลพร้อมสสพรรคเพื่อไทยนะครับร่วมกันแถลงยืนยันที่จะถอนร่างพรบนิรโทษกรรมและร่างพรบปรองดองรวม 6 ฉบับออกจากการพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรเพื่อสร้างความไว้วางใจให้กับประชาชนส่วนร่างพรบนิรโทษกรรมฉบับแก้ไขโดยกรรมาธิการที่จะเข้าสู่การพิจารณาของวุฒิสภาในวันที่ 11 พฤศจิกายนนะครับก็จะขอมติจากสภาผู้แทนราษฎรเพื่อถอนร่างกฎหมายทันทีที่วุฒิสภาส่งคืน
ฉะนั้นนะครับวิปเห็นว่าเพื่อให้พี่น้องประชาชนสบายใจแล้วก็ขอถอนร่างออกจากระเบียบวาระการประชุมทั้งหมดจำนวน 6 ฉบับ จึงเรียนให้พี่น้องประชาชนสื่อมวลชนได้แจ้งให้กับพี่น้องประชาชนได้รับต่อไปครับ
การประชุมสภาผู้แทนราษฎรในวันพุธที่ 13 พฤศจิกายนนี้นะครับสสเจ้าของร่างกฎหมายจะขอมติสภาถอนร่างกฎหมายทั้ง 6 ฉบับขณะที่มีรายงานว่าในวันพรุ่งนี้นายเจริญจันทร์โกมลรองประธานสภาผู้แทนราษฎรได้นัดหารือกับเจ้าของร่างกฎหมายแล้วนะครับ ส่วนการประชุมคณะกรรมาธิการวิสามัญกิจการวุฒิสภาหรือว่าวิปวุฒิสภานั้นนายนิคมไวยรัชพานิชในฐานะประธานวิปวุฒิสภาแถลงยืนยันเรียกประชุมพิจารณาร่างพรบนิรโทษกรรมวันที่ 11 พฤศจิกายนในเวลา 9:30 น.โดยจะเปิดให้สวอภิปรายแสดงความเห็นก่อนขอมติต่อไปและมีรายงานนะครับว่าการประชุมวิปวุฒิสภาวันนี้ยังคงวางชื่อสวที่จะร่วมเป็นกรรมาธิการพิจารณาร่างกฎหมาย 28 คนพร้อมกำหนดแปรยติ 7 วัน ขณะที่นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ในฐานะประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมฝ่ายค้านหรือวิปฝ่ายค้านยังไม่เชื่อว่าจะยุติการพิจารณาร่างพรบนิรโทษกรรมจริงโดยอ้างถึงถ้อยคำในแถลงการของนายกรัฐมนตรีที่น่าจะมีนัยยะแฝงอยู่จึงเสนอให้นายกรัฐมนตรีให้คำมั่นสัญญาให้ชัดเจนนะครับ สำหรับแกนนำแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช.แถลงย้ำถึงจุดยืนเดิมกรณีคัดค้านร่างพรบนิรโทษกรรมพร้อมเรียกร้องให้รัฐบาลแสดงความรับผิดชอบกับการเร่งผลักดันร่างกฎหมายฉบับนี้แต่ก็ยังคงเสนอให้ตราเป็นพระราชกำหนดนิรโทษกรรมแทนโดยวางกรอบการนิรโทษกรรมไว้ที่ประชาชนการแถลงครั้งนี้มีการตั้งข้อสังเกตนะครับว่านายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อไม่ได้เข้าร่วมด้วยและช่วงหนึ่งของการแถลงนายจตุพรพรหมพันธ์ระบุที่จะไม่ปกป้องรัฐบาลเพราะรัฐบาลไม่ต้องการให้ปกป้องแล้ว และล่าสุดนะครับนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์หลังเสร็จภารกิจตรวจราชการที่จังหวัดจันทบุรีว่ารัฐบาลพรรคเพื่อไทยและสภาผู้แทนราษฎรได้ฟังเสียงสะท้อนจากประชาชนและยุติการผลักดันร่างพรบนิรโทษกรรมแล้วพร้อมร้องขอความร่วมมือยุติการชุมนุมเพื่อลดผลกระทบด้านเศรษฐกิจและภาพลักษณ์ของประเทศนะครับ